300 กับ 410 แม่นบ่
เออ ไปเกี่ยวเอา
เอาข่อยไปก็ซั่นน่ะ
เออ
เลี้ยงข้าวเที่ยงนำบ่นี่
เอ้า ได้เลี้ยง บ่เลี้ยงแล้ว จ้างหลายปานนี้ ไป ไป เอ้า เอาติบข้าวอิหยังไปกินนำ
ข้าวเที่ยงก็บ่เลี้ยงซะบ่
บ่ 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 ไปโลด ไปโลด
โอ้ย มันขี้ถี่แท้เนาะ โอ้ย
เจ้าเกี่ยวเบิดท่งนี่ ข่อยก็ให้เจ้าบ่ได้ ข่อยก็บ่ให้เงินเจ้าบ่ได้ดอก
โอ้ย เจ้า โอ้ย ใส่ละ เจ้าของนาก็ได้ บ่าวอุดรก็ได้ บ่าวอุดร มานี่ มานี่ มานี่ก่อน มานี่ก่อน
มาโดนแล้วบ่
โอ้ย โดนเติบแล้ว ใส่ละนาท่งใดล่ะที่ว่าสิรับจ้างเกี่ยวข้าวนั่นน่ะ
มันมีสองแบบ เจ้าจะแบบใด
สองแบบ
เออ นาเฮามันมีอันเนี้ย นาสูงกับนาต่ำ
นาสูงกับนาต่ำ
คือเกี่ยวนี่ คือแบบอันต้นข้าวสูงเกี่ยวง่าย 450 ไอ้ 300
ข้าวสูงนี่ 300
เออ
แล้วข้าวต่ำเด้
ข้าวต่ำอ่ะ 450
450
เจ้าสิเอาอีหยังไปเบิ่งเอา
ไปเลือกเอาเลยแม่นบ่
เออ
เขาล้มบ่
ฮะ
เขาล้มบ่ มันล้มบ่
มันก็มีทั้งล้มทั้งยืนน่ะ เห็นบ่ พ่อใหญ่เพิ่น เออ
บ่
เออ เราเพิ่งไปเกี่ยวมานั่น
เจ้าไปเกี่ยวมาเหรอพ่อใหญ่ บ่ โอ้
เออ
มีหมู่อยู่ซั่นน่ะ หมู่หลายบ่พ่อใหญ่ หมู่หลายบ่
มีเท่านี้ล่ะ เท่ายางมานี่ล่ะ
เท่ายางมานี่บ่
เออ
จักคนล่ะ สิ จักท่ง จักท่ง
จักท่ง
เอ้า ก็ท่งนั่น มื้ออื่นก็สิแล้ว ก็สิมาท่งนี้อีกเด้นี่
ท่งนี้เลยบ่
เออ โอ้ นั่นล่ะ โอ้ เอา เจ้าไปเกี่ยวซั่นน่ะ
ได้ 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 300 กับ 410 แม่นบ่
เออ ไปเกี่ยวเอา
เอาข่อยไปก็ซั่นน่ะ
เออ เออ
เลี้ยงข้าวเที่ยงนำบ่นี่
เอ้า ได้เลี้ยง บ่เลี้ยงแล้ว จ้างหลายปานนี้ ไป ไป เอ้า เอาติบข้าวอิหยังไปกินนำ
ข้าวเที่ยงก็บ่เลี้ยงซะบ่
บ่ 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 ไปโลด ไปโลด
โอ้ย มันขี้ถี่แท้เนาะ โอ้ย เออ โอ้ย เออ ทีละเนาะ รับจ้างเพิ่นเนาะ เออ ไป ไปก่อนบัดนี้ ท่งใดแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ท่งเตี้ย ท่งสูง ก็สิแม่นแล้วเนาะ ข้าวเตี้ย ข้าวสูง ข้าวเตี้ย 450 ข้าวสูง 300 ว่าซั่น โอ้ย ไผสิโง่เอาข้าวเตี้ยเจ็บหลังก็ตายแล้วเนาะ พุ้นน่ะ ข้าวเตี้ยๆ คันบ่ข้าวนี่ ป๊าด ก็ยังกล้าเกิดอยู่เนาะ ข้าวนี่ก็ได้เนาะ เว้ย ก็เอาหวานข่อยให้แล้วเนาะ ข้าวสูง เอ้ย บ่ล้มพร้อม เอ้ย เกี่ยวดีขนาด เกี่ยวเบิดไฮ่ดะมื้อนี้ โอ้ย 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 เกี่ยวก็จนแล้ว เอ้า เอาพอดีเลย บ่าวอุดร
อิหยัง
ค่าจ้าง ค่าจ้าง ข่อยเกี่ยวเร็วๆ สามท่งแล้วนี่ ข่อยเกี่ยวเร็ว
ค่าจ้างอิหยัง
เกี่ยวข้าวหั่นแหล้วเนาะ
โอ้ย ให้เจ้าบ่ได้ดอก
เอ้า เป็นหยังคือสิให้ข่อยบ่ได้ ข่อยเกี่ยวสามสี่ท่งแล้ว เจ้ารับปากข่อยได้ว่าเจ้าสิให้ค่าจ้าง จ้างข่อยมาเกี่ยวข้าวได้นี่ ข่อยบ่ได้มาอิดฟรี ซั่นขึ้นในผู้ใหญ่บ้านคักๆ เจ้าเตรียมโตโลด
เจ้าเกี่ยวเบิดท่งนี่ ข่อยก็ให้เจ้าบ่ได้ ข่อยก็บ่ให้เงินเจ้าบ่ได้ดอก
โอ้ย เจ้า มันซั่วคักเน จะมาตั๋วมาต้มกันตอนนี้ ข่อยเกี่ยวจนแล้ว เมื่อยก็เมื่อย มึงดู เหงื่อแตกเหงื่อแตกมาแล้ว ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านคัก ข่อยเอาเจ้าคักๆ เลย
จะมาขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านจั่งใด ข่อยให้เจ้าบ่ได้
เป็นหยังคือให้ข่อยบ่ได้
เอ้า มันพี้นาข่อยพี้ นาข่อยอยู่พี้ ข่อยย่างมาแต่พุ้นบ่เห็นฮอยเกี่ยวจักเม็ดเลย พี้นาข่อยอยู่ฝั่งพี้
นาเจ้า
เออ
แล้วนาผู้ใดซั่นอยู่นี่นั่นน่ะ
พุ้นเด้ พ่อใหญ่เอ นาลาว
นาลาว
เออ
นาเจ้าอยู่ฝั่งพุ้น
อยู่ฝั่งพุ้น
นานี่พ่อใหญ่เอ โอ้ย
โอ้ย
พ่อใหญ่เอ ค่าจ้างข่อย
ค่าจ้างอิหยัง นั่งซอมเบิ่งตั้งโดนแล้วเนี่ย ว่าแม่นผู้ใด
เจ้าซอมข่อยหมดมื้อ
ซอมหมดมื้อแล้ว
เจ้าบ่บอกข่อยซั่นนะว่าข่อยมาเกี่ยวข้าวผิดท่ง
คือดีแต่ซั่นเด้ ผู้ใดมาเกี่ยวข้าวให้
โอ้ย เออ
ข่อยบ่ได้จ้างเด้อ ไปหาเอาโลด โอ้ย พุ้น ไปนำเอาเด้อ ผู้ใดจ้าง
ว่าเป็นตาหน่ายเลยล่ะ เออ
ความผิด โอ้ย เออ บ่แม่นความผิดข่อยเด้อ
หมดมื้อ เกี่ยวข้าวก็บ่บอกกันว่ามาเกี่ยวผิดท่ง โอ้ย มารับจ้างเนี่ยเนาะบัดนี้ว่า เออ โอ้ย เออ ออกมาละหน่ายเลยเว้ย